สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ มื้อนี้พี่จ่านะครับ มาถ่ายงัวให้พ่อทอนครับ อยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ ช่วงเช้านี้กับพี่จ่านะครับก็มาถ่ายงัวให้พ่อทอนก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายๆครับบ่ายๆพี่จ่าก็สิไปธุระต่างจังหวัดนะครับ ไป ร้อยเอ็ดนะครับ ไปอำเภอสุวรรณภูมินะครับพี่น้องนะครับ ประมาณ2 มื้อนะครับ อาจจะไปถ่ายงัวนะครับ ก่อนที่ไปก็มาถ่ายงัวให้พ่อทอนก่อนนะครับ มื้อนี้พ่อทอนนะครับ มีงัวมาแบ่งปันราคาเบาๆพี่น้องครับ3 ตัวครับ มีงัวมาฝากพี่น้อง3 ตัวครับพ่อทอนยุงหลังงัวนะครับ บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับช่วง แดดกำลังออกครับ 2-3 โมงเช้าครับ เอางัวตัวแรกเลยกันนะครับ ตัวแรกนี่ ต่อหน้าพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้เป็นงัวทองพี่น้องครับ ทอง4 เดือนครับ ประกันทองครับตรวจทองเรียบร้อยครับ ตัวนี้นะครับงัวไทยครับ พ่อเพิ่นเปิดไว้นะครับ เปิดไว้33,500นะครับ33,500ต่อรองได้ครับงัวตัวนี้ครับ งัวไทยพี่น้องครับท้ายสูง124ครับ ท้ายสูง124บวกลบครับ วัดให้แล้วครับข้อพอทอนเมื่อกี้นะครับ งัวตัวนี้เคยมีลูกแล้ว1 ตัวนะพอเนาะ ตัวที่2ในท้องครับ ตัวที่2ในท้องนะครับ ประกันท้องนะครับ ท้อง4 เดือนนะครับเพิ่นสมโตหรือสมใบมา เพิ่นสมใบมานะครับเพิ่นว่าสมใบมานะพอแต่ว่าใบหาย เพิ่นสมใบมาตัวนี้ครับ สมหลอดมานะครับ พอพันใหญ่แต่ว่าใบหายพี่น้องครับ พอมันกับบ่หูคือกันว่า สมตัวไหนมาคือกันนะครับ เอาตามนี้นะครับ เด้อ สมหลอดมาครับ สมใบมา แต่ว่าใบหายครับ แต่ว่าเรื่องท้องอะท้องอยู่แล้วครับ เพราะว่าบิจาก็อยู่นำเมื่อกี้นะครับเพราะจะมาตรวจท้องให้แล้วตัวนี้นะครับ ท้อง4 เดือนครับ ประกันท้องครับตัวนี้นะครับ ท้ายสูง124ครับ งัวลูก2ในท้องนะครับ นิสัยดีกินเฟื่องเก่งครับ เห็นอยู่นะครับพี่จาเมื่อกี้มาเห็นกินเฟื่อง นะครับลำโตยาว นะครับลำโตยาวนิสัยดีครับ สดใสแห้งครับงัวตัวนี้ งัวทองครับเพิ่นเปิดไว้33,500ต่อรองได้ครับพ่อทอนครับ ต่อไปเบิ่งรายละเอียดครับ ประวัติคร่าวๆนะครับเมื่อกี้นี้ เบิ่งเขาครับ เขากำลังงามครับ เขากับว่ายาวจมูกสีดำนะครับ ขนตาสีดำตาสีดำพี่น้องครับเบิ่งรายละเอียดได้หลายครับ เบิ่งจมูกใกล้ๆครับจมูกปกตินะครับ บ่ได้เป็นหยังครับพี่น้องเบิ่งหน้าตานะครับ ถ่ายสูง124ครับ กีบเล็บปกติงามครับ งัวตัวนี้ลำโตยาวพี่น้องครับ ลำโตยาว นมสีเต่านะพอเนาะ นมสีเต่าครับเคยมีลูกแต่ตัวหนึ่งพี่น้องนะครับ ตัวที่สองในท้องครับ พอเปิดไว้33,500ครับต่อรองได้นะครับ เบื้องท้ายครับหุ่นท้องเพิ่น หญ้าก็พอได้กินอยู่นะครับส่งเศร้าๆนะครับ เพศสีดำนะครับ พ่วงหางสีดำครับเบิ่งสาๆไว้นำกัน ตาดหลังกว้างอยู่พี่น้องครับ เพศสีดำครับ ยืนให้ทายดีแท้ นมสีเต่าครับ งัวลูกสองในท้องนะพี่น้อง เลย หางครับหางสีดำนะครับ เบิ่งสาๆไว้นำกันนะครับ ขาถกขาถอนบ่มีสวงสุดสวงจมบ่มีครับ งัวตัวนี้ครับ เพิ่นผสมหลอดมาครับผสมใบมาเด้อแต่ว่าใบหายครับ เป็นงัวเครื่องดำพี่น้องครับงัวนี่นาเลี้ยงครับ เพราะว่าลำตัวเพิ่นยาวครับงัวสดใสครับงัวลูกสอง ท้ายสูง124พี่น้องนะครับ ตัวนาซื้อพี่น้องครับราคาเบาแห้งนะครับ ราคาเบาๆงัวตัวนี้ นิสัยดีพร้อมครับสดใสครับงัวตัวนี้ เบิ่งฟังหนึ่งบัดนี่ เอาเบิ่งฟังขวาบัดนี้พี่น้องครับงามครับ หญ้าก็เริ่มอึดแล้วเนาะพอเนาะ <laughs> โอ้ยมีแต่เฟืองแล้วครับ ตัวนี้ประกันตำหนินะพอเนาะ ขาถกขาถอนสวงสุดสวงจมครับพอท่อนเพิ่นประกันนะประกันทองน้ำนะครับ คลิปตรวจทองพี่จ้าที่ไทยไปถ่ายคลิปนะครับ ตรวจทองให้เรียบร้อยตัวนี้ครับ มันกินหญ้าอยู่ สดใสแห้งครับงวดตัวนี้ครับเปิดไว้ราคาเบาๆครับ33,500ครับ ยังต่อรองได้ครับ สนใจก็โทรมาหาพ่อมันครับมีรถรับส่งครับพี่น้องครับไก่ๆโทรมาหาพ่อมันนะครับเด้อ เอาไปเลี้ยงครับงัวทองมีอนาคตแน่นอนพี่น้อง ราคาหลักสามในงัวทองไหมครับ จักหน่อยก็ว่าออกลูกออกเต้านะครับ เบิ่งนมเพิ่นนมสีเต้า กีบเล็บหลังก็งามครับ เพศสีดำเปิดเลยเป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้อ สำหรับงัวตัวแรกครับ ให้มันกินเฟื่องบัดเนี่ย กินเฟื่องเป็นพี่น้องครับเลี้ยงง่ายๆครับงัวตัวนี้ เอาพี่น้องครับมาเบิ่งงัวตัวที่สองครับ อุ้ยพี่น้องครับเอาทอง อุ้ยทองลึกแห้งพี่น้องครับ ลึกแห้งงัวตัวนี้นะครับ งัวตัวนี้ครับเป็นงัวไทยครับไทยสูง124พี่น้องครับ124 125นี่ครับ ตอนนี้นะครับสถานะเพิ่นตอนนี้ท้องว่างครับ แยกลูกมาพี่น้องครับ เพิ่งแยกลูกมาครับ พอเพิ่นเปิดไว้ราคาเบาๆตัวนี้ครับเปิดไว้ 28,500 ครับต่อรองได้ครับ 28,500 ต่อรองได้ครับ งัวหลักสองครับพี่น้องเอ้ยครับงัวตัวนี้ พี่จ่ามักทองเพิ่นหลายพี่น้องครับเพิ่นลึกแห้งมึงเนี่ยพุ่น อุ้ย ลึกแห้งครับงัวตัวนี้ ท้ายสูง124บวกลบครับ งัวนี่เคยมีลูกแล้ว2 ตัวนะพอเนาะ เคยมีลูกแล้ว2 ตัวครับเบิ่งหน้าตา งัวนี้ไซส์ดีพร้อมนะครับ ปุ่นกระบอกทอนครับหญ้าว่าได้กินอยู่ ช่วงแรงๆผมเลยหน่อยช่วงเต็ม <laughs> ยามมาเช้าเอาตามนี้ก่อนครับช่วงประมาณ2 โมง เบิ่งหน้าตาครับผู้นิสัยดีพี่น้องครับจมูกสีดำ ดำเข่งนิสัยดีครับ ต่างบือลึงเพิ่นตีพี่น้องครับพูนกีบเล็บงามงอตัวนี้ครับ เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ครับผสมผมมาผสมพอพันธุ์ใหญ่ใส่เลยครับเพราะว่าเอาทองเพิ่นดี ดีแห้งครับ ลึกแห้งงอตัวนี้มึงทองพวกเนี้ย พูนครับ น้ำลางเพิ่นครับ ลึกแห้งพี่น้องเอ้ยบ่แม่นงัวแอลลิงเขาว่าตัวมันเอาทองมันงาม ลึก เปิดไป 28,500 ครับตัวนี้ สถานะทองว่างครับ ชื่นชอบพอพันธุ์ใดเอาไปผสมเอาพี่น้องครับ เป็นงัวเครื่องดำครับเพศสีดำเปิดเลย เพศสีดำครับ พ่วงหางสีดำนะครับ แต่ว่านมมีติ่งนะพอเนาะ นมมีติ่งหนึ่งข้างขวาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งวัด เบิ่งฟังสายครับบัดนี้ครับฟังสายของงัวตัวนี้ครับ เปิดไป 28,500 ครับต่อรองได้ครับงัวตัวที่สองพี่น้อง เคยไปดูแล้ว2 ตัวนะครับ นมสีเต่ามีติงฟังขวาด้วยครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพอมันครับต่อรองได้ครับเปิดไป 28,500 ครับ พี่จ่ามักของเพิ่นหลายครับเพิ่นลึกแห้งงัวตัวนี้ งามหลายครับราคาเบานะครับ 28,500 ผู้ใดสนใจสิมาเบิ่งตัวตนเองก็ได้ครับอยู่บ้านทวีผลนะครับ ตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ โทรมาหาพอพโลดครับพอมันใจดีครับ บ่ต้องเกรงใจเลย โทรมาได้24 ชั่วโมง นมสีเต่ามีติงฟังขวาเสียนมานอติง ค่อยๆครับมันตื่น เห็นระบาดนี่ ปึ๊บนะครับ อยู่เต่าสุดท้ายเห็นไหมพี่น้องครับเต่าหลัง ทางขวา นะครับมีติงหนึ่งนะครับ เอาตามนี้นะครับพี่น้องครับ มีติ่งฝั่งขวาติ่งหนึ่งครับ นิสัยดีแห้งพี่น้องเอ้ยครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพ่อมันครับ เปิดไป 28,500 ครับงัวตัวที่สอง ต่อไปครับไปเบิ่งงัวตัวที่สามครับ ครับมาเบิ่งงัวตัวที่สามครับเอาราคาเบาๆครับตัวนี้ครับ งัวตัวนี้ครับถ่ายสูง105นะพ่อ เคยไปดูกับตัวแล้วครับ
เพิ่นว่าเป็นสาวเด้
งัวสาว งัวสาวพี่น้องครับนี่ จักปีเนาะเดี๋ยวพอ2 ปีเดี๋ยวตัวนี้ วัน2 ปีกว่าๆบ่งัวสาวพี่น้องครับตัวนี้ ถ่ายสูง105ครับพอมันเปิดไว้23,000นะครับน้องพอเนาะ23,000ครับต่อรองได้ครับราคาเบาๆครับมันกินเฟือง งัวตัวนี้ก็จักสิออกเหล่จักสิได้ล่ะพี่น้องเอ้ยก็เบิ่งไว้นำกันครับนาติพาเหล่มาในจักหน่อยที่เป็นหนาจังซี่นะครับ ถ่ายสูง105ครับเป็นงัวสาวครับพอเพิ่นว่าครับ งัวสาวเอา
จับฝูงดึงแล้วเพิ่นว่า
บ่
จับฝูงมันดึกแล้วว่า
เพิ่นว่า <laughs> งัวคุมฝูงสมแล้วเพิ่นว่านะครับก็ลองก็ เอาไปรุ่นเอานะพี่น้องเนาะ พระเจ้าว่าเจ้าของเก่าว่านั่นแหละครับจ่าฝูงจัดการแล้วท่าน เอาตามนี้เลยนะครับเบื้องท้ายครับเพศเป็นสีดำนะครับพ่วงหางก็จะเป็นสีดำแดงครับ นี่ครับเป็นสีดำแหละแต่ว่ามันบ่ดำเข้มนะครับ สลับกับสีแดงแดงท่องแดงนะครับ เอาตามนี้พี่น้องครับ งัวไทยครับ นี่ เบื้องลำตัวครับเบื้องหลังเพิ่นบุ้ย ตรงฉิงหนิ่งเลยพี่น้องครับ มันน่าจะพาเหล่มากบ่นะพอเนาะ ดำรางเพิ่นก็ล่ามพุ่นนะล่ามเกือบหอดนมอยู่ อาจจะพาเหล่มาเบื้องหน้าตาครับพี่จ้ากะ เบื้องไว้น้ำกันเลยครับ จากสายพันธุ์ใดล่ะ จมูกสีดำครับเบื้องหน้าตาครับงัวสาวครับ พอมันเปิดไว้23,000ครับต่อรองได้ครับ งัวสาวครับน่าจะไว้ประมาณ2 ปีกว่าๆแล้วครับ สถานะเพิ่นว่าจ่าฝูง หรือพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเนี่ยผสมแล้ว แต่กะบ่ฮู้ว่าติดหรือบ่นะครับเจ้าของเก่าเพิ่นว่าจังซี่เด้อนะครับเอาตามนี้เลย ตามที่พ่อบอกมาครับ เบิ่งกีบเล็บบาดนี้ครับ กีบเล็บกะงามนะครับปกติดี จับได้ใบได้พี่น้องครับงวดนี้ไซดี กินเฟืองเก่งงวดตัวนี้ เอาไปเลี้ยงเล่นนะพี่น้องครับราคานี่ จักนมจักเต่าเหรอพ่อมันคือบ่เห็น <laughs> นมสาว ลองไงพ่อเบิ่งครับนมสาวเนี่ยบ่เห็น บ่มีติ่งก็พอเนาะเอาสีเต่านะครับเด้อ โอ้ผลพอเพิ่นก็ได้เต็มที่กับชีวิตไรเอาปุ่นครับนอนซองให้เบิ่ง โอ้เอาพี่น้องครับนมงามตามนั้นครับ 23,000ครับต่อรองในงวดนี่ราคาเบาๆครับเอาไปเลี้ยงเล่นพี่น้องครับ งวดนี้ไซดีกินเก่งครับ ถ่ายสูง105ครับ งัวสาวครับผมจะมาหา ครบ3ตัวครับตัวนี้ครับเปิดไป 23,000ต่อรองได้ครับ มือนี้พอเพิ่นมีมาฝากพี่น้อง3ตัวนะครับ ชื่นชอบตัวใดก็โทรมาหาพ่อทอนเพิ่นนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้พี่จ่าขอจบคลิปเพียงตัวนี้ครับ สวัสดีครับผม
ทอง100%ครับ
นั่นทอง100%ครับพี่น้องครับ
ทานครับ